อันนี้ก็คือน้ำปลาหวานของทางที่ร้านทำไว้ นี่นะฮะทางร้านนี้ก็จะมีมะม่วงเบานะครับ ผมน่าทานน่าทาน
สามอย่างจ้ะ
สวัสดีครับไปกะปอตัวจริงฮะวันนี้เรามากันที่ร้านป้าแดงนะครับ ผม ร้านยำมะม่วงเบานะฮะ
ไม่ ใกล้นั้นไม่คิด แต่ถ้าไกลพี่คิด มาแล้ว
เสียป้าแดงป้าแดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ขอมาลองชิมยำมะม่วงเบาหน่อย
ครับผม
นะจ๊ะยำมะม่วงเบา ปกติถ้าเกิดไม่ใส่ปลาร้านี่ก็ใส่
หวานกะปิค่ะ
น้ำปลาหวานกับกะปินะครับ
หรือน้ำปลาหวานอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่คุณ
เอาตามเอาตามสูตรแค่ไม่ใส่ปลาร้านะครับป้าแดง
ครับผมหนึ่งได้จัดไป
จ้ะ
ป้าหนูเอาอย่างนั้นน่ะ
ตอนนี้รอคิวรอคิวของอ่าทางป้าแดงนะฮะ
เครื่องนะ
นี่นะฮะทางร้านนี่ก็จะมีมะม่วงเบานะครับ ผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นที่ป้าแดงทำไว้เนาะอย่างนี้เขาเรียกกระปุกเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทค่ะน้ำปลาหวาน
เจ็ดสิบบาทนะฮะน้ำปลาหวานนี่โหเยอะๆเลย แบบไม่ใส่กุ้งก็มีนะตัวนี้
โอ้มีไอ้ตะลิงปิงด้วยเหรอป้า
เหลือแค่นั้น
อ๋อ
อ๋อ มีแค่เป็นบางช่วงใช่ไหมป้าแดง
ใช่ค่ะไป
ตะลิงปิง แล้วก็มะม่วงเบา แล้วก็กระท้อนนะครับ โอ้ ดูสิ อันนี้ก็คือน้ำปลาหวานของทางที่ร้านทำไว้ อันนี้เป็นอะไรครับป้าแดง
กะปิหวานค่ะ
กะปิหวาน
จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่ดู
ไม่ได้นะจ๊ะหรือต้องมีน้ำปลาร้าจ้ะ
กระท้อนเม็ดฟูจังเลย โอ้ย
จัดไป เอาเผ็ดกลางเนาะ
จ้า
นี่กระท้อนของที่ร้านป้าแดงนะครับ มีตลอดเลยเหรอป้าแดงกระท้อนเนี่ย
ไม่ครับ เดี๋ยวก็หมดหน้าแล้ว
เป็นหน้าหน้ามันเนาะ นี่นะฮะ ดูเขาใส่สิโอ้ น่าทานน่าทาน
สามอย่างจ้ะสามอย่างจ้ะ
ต้องใช้น้ำยำสามอย่างลงไป
ใช่อันนี้
นี่แล้วดูป้าแดงเขายำนะฮะ
ก็ใส่
ขออนุญาตนะพี่ อันนี้ของพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ของพี่เนาะขออนุญาตลองขายยำกระท้อนหน่อย อืม
บ้านสั่งไว้ที่โทรมา
เป๊ะเป๊ะเขาสั่งอะไรไว้ด้วย
อ่ะ
โอ้โหตัดกับติดกับหน้าของร้านป้าแดงก็จะเป็นร้านสับปะรดนะฮะ
อ๋อ
ผลไม้ โอ้ยส่วนมากก็ยำไปเลยเนาะ
ใช่ไหมที่เด็กที่โทรสั่งมา คนเดียวกินไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดนะพี่เนาะ
เยอะมาก
อย่างนี้เมนูนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทเนาะ
ไม่ใส่ถุ
ป้า
เยอะจริงๆฮะ คนเดียวกินไม่หมดหรอกพี่ต้องกินหลายๆคน
ใช่
แย่งกันกินน่ะสนุก
เดี๋ยวเอามะม่วงเบาเนาะ
จ้ะมะม่วงเบา
เจ๊ขอมะม่วงเบาด้วยเนี่ย
อ๋อตรงนี้ก็จะเตรียมเตรียมที่ตรงนู้น เตรียมตรงนู้นแล้วก็มะม่วงเบา แล้วก็คือแบบแบบอย่างนี้ก็มีไปจิ้มพริกเกลือเอา
ยำได้ค่ะ
อ๋อยำได้ด้วย อืมขออนุญาตป้าแดงนะฮะดู อันนี้ อันนี้เขาเรียกพริกเกลือใช่ไหมครับ ถ้าเรียกง่ายๆพริกเกลือ อันนี้อะไรพี่ กุ้งก็กุ้งแห้งไอ้บ้านเราเนี่ย ไม่เค็มเนาะตัวนี้อ๋อไม่เค็มนะครับเป็นกุ้งฝอยจืดเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวตัวน้ำยำของทางป้าแดงเขาสามสี่อย่างเนี่ย
อันนี้เรายำน้ำปลาหวานกับกะปิเนาะ
จ้ะ
เอาเผ็ดไหมจ๊ะ
อ่าเผ็ดกลางครับ ไม่เผ็ดมากครับป้าแดง อ๋อ ใส่พริกเกลือไปก่อนนะ แล้วตามด้วยกุ้งลงไป โอ้ มีพริกหลายอย่างนะฮะ
สั่งสั่งด้วยค่ะเดี๋ยวไปสั่งเป็นไม่ได้เหลือแบบเป็นเป็น
ส่วนมากก็ให้ทางป้าแดงยำไปเลยเนาะ
อร่อยมาก
เข้าเครื่องกว่าเนาะ
ได้เอาตัวเขาก็ไปค้างคืนเอาไว้ในตู้เย็น
เก็บได้ไหมจริงๆเก็บได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าเกิดแยกน้ำยำอะไรอย่างนี้เก็บได้
ไม่แย่งครับเก็บได้
ไม่แยกก็เก็บได้ ประมาณกี่วันป้าแดง
หลายวันอยู่เขาเก็บเป็นอาทิตย์
หลายวัน เก็บกันเป็นอาทิตย์เลยโอ้
ใช่ เขาซื้อกระท้อนยายแดงหกชุดแต่เขาให้ยำหมดเลยเขาไปเก็บไว้ในตู้
เหรอครับ
ครับ
ก็คือหกก็
ออกมาทานก็รสชาติเดิม
อ๋อรสชาติเดิมเนาะ
อ่ะจ้ะว่ามา
นี่ดูทางมะม่วงเบานะฮะนี่
อ๋ออ๋อโอเค
ใส่ถ้วยนะลูก
จ้ะสแกนจ่ายได้ไหมเอ่ยป้าแดง
นี่ไงล่ะนี่ไง
มันเป็น
เนี่ยตรงนู้นเลยเนาะโอเคเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ
นี่หนึ่งร้อยบาทเองเห็นไหม
เอายำกระท้อนเอาน้ำปลาหวานแต่ว่าไม่ใส่พริก
ขออนุญาตสแกนจ่ายสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวพอเขาจะขายแล้วอันนี้ของใครของหนูเหรอ
หนึ่งร้อยบาท เรียบร้อยแล้วนะครับป้าแดง
หลายอย่าง
พูดอย่างนี้ป้าแดงก็ใช้กุ้งอยู่ เยอะไหมเดือน
วันหนึ่งสิบโล
สิบโล
ครับ
โอ้สิบโลนะฮะ
เจ๊อันนั้น
แล้วก็ผลไม้ก็ตามฤดูกาลแต่ที่มีแน่ ๆ ก็คืออันนี้เนี่ย
มะม่วงเบาจ้ะมีทั้งปีของใต้ของหาดใหญ่ลูก
อันนี้แหละ ของใต้หาดใหญ่อืม
ใช่เจ๊แดงขายของหาดใหญ่เจ๊แดงไม่ได้ขายของที่อื่นของที่นี่เจ๊แดงเขาไม่ขายมีนะ
มีแต่ละไม่เอา
ไม่เอาค่ะขายไม่อร่อยค่ะลูก
ไม่อร่อย
ขายหาดใหญ่ ขายแต่ของหาดใหญ่อย่างเดียวเลย
อ๋อ
มารถทัวร์จ้ะ
import มาจากตรงนู้นเลยนะ
ยำเหรอ
แล้วของเจ๊แดงมีทั้งปีคนอื่นไม่มีหรอก
มีทั้งปี
ใช่
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่นะ ต้องบอกได้เลยว่า วัตถุดิบหลักของที่ร้านเลยนะ คือมะม่วงเบาเลยนะก็คือตัวนี้นี่ตัวนี้เลย
มันเป็นหนูใช่ไหม เปล่าจะเป็นหนูใช่ไหม
มาจากหาดใหญ่นะ
อ่ะกระท้อน
เราเสร็จแล้วอันเนี้ย
มา
เป็นน้ำปลาหวานยำ
อันนี้คือพี่ต้องสลับกับป้าแดงแล้ว เหนื่อยแล้ว
นี่ลูกชายครับ
ให้ให้ป้าให้ป้าแดงพักบ้างเนาะ
ลูกชายลูกชายรอแป๊บหนอ
เป็นลูกชายป้าแดงนะฮะ พี่ชื่อพี่อะไร
ของหนูเป็นปลาร้าเหรอ
พี่อัดเหรอ พี่เตี้ยเนาะโอเคงั้นปกติแล้วบางทีพี่พี่เตี้ยก็มานั่งยำ
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาเศษฝาเก่าทำสีให้แล้วเดี๋ยวใส่ไปให้พี่ก็บอกว่า
กระท้อนนี่เป็นกระท้อนอะไรพี่
เป็นกระท้อนอ่ากระท้อนพันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ต้องถาม
แต่เป็นบ้านเราใช่ไหมเรื่องไง
บ้านเรา
บ้านเราเนื้อฟูเนาะเม็ดฟูดีเนาะแต่ก็อย่างที่ถามกับ อ่าป้าแดงมันเมื่อสักครู่นี้มันเป็นตามฤดูกาลเดี๋ยวก็หมดแล้ว
อีกไม่กี่เดือนมันก็หมดแล้วครับ
แต่รู้สึกว่าจริง ๆ ผมน่าจะสั่งเป็นกระท้อนเนาะมันแลมันแลเข้าเครื่องแลเยอะดีอะ
กระท้อนมันเข้าเครื่องดีครับ
เข้าเครื่องดีกว่านะพี่เนาะ
ส่วนมากเขาเอาไปแช่ไว้ก็กระท้อนครับ
อืม
มันจะเข้าเนื้อ
มะม่วงนี่ถ้าเกิดยังไงโดนความเย็นแช่ไว้เดี๋ยวก็ดำตามเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติของมะม่วงมันเนาะ
อ้าวโลแกงขายขายโลละร้อยนะจ๊ะ
อ่ะดูฮะ ดู
น้ำปลาหวานแต่ไม่ใส่พริกนะ
ไม่ใส่พริก
จ้ะ
นี่นะฮะ อืมแลเข้าเครื่องกว่า
ใส่ด้วยจะถึงครับ
ใส่ถุงได้ไหม
เรื่องที่ขายมาอยู่กันขายอยู่ตรงนี้มานานเท่าไหร่เลยพี่เตี้ย
ก็ตรงนี้เพิ่งมาขายครับ แต่ก่อนขายอยู่ตลาด
ไอตลาดอ่างศิลาเราเนี่ยเหรอฮะ อ๋อ อ่ะหนึ่งร้อยบาทนะฮะจะตลาดที่ราคาเดียวเนาะ นี่ครับก็ยำมะม่วงของเราที่สั่งไปเมื่อสักครู่ เอาจริงให้เยอะนะเนี่ย
อันนี้ยำอะไร
อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ไว้เวียนมาชิมนะครับสำหรับร้าน อ่าเจ๊แดงนะครับพิกัดอยู่ตรงนี้ข้างๆ กับโกอันติ่มซำกาแฟนะฮะเส้นอ่างศิลาเลย ขาเข้าไปบางแสน
แป๊บหนึ่งครับของหนูเอาอะไร
อ่านี่เป็นเมนู
ปลาร้าน้ำปลาหวาน
มะม่วงเบาใส่กับตะลิงปิงด้วยนะ
ปลาร้าน้ำปลาหวานได้จ้า
โอ้ย มันจะเปรี้ยวถึงขนาดไหนเนี่ยพี่ โอ้ยตาย
ยำแล้วมันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับตะลิงปิงยำ
ไม่ค่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เห็นแล้วกลืนน้ำลายตามไป
แต่ถ้าไม่ยำมันเปรี้ยวจริง
ลองทานนะลูกว่าอร่อยไหม
ถ้าไม่ยำเปรี้ยวจริงไหมพี่เนาะ โอ้โหสองเมนูนี้ อันนี้ถ้วยสุดท้ายแล้วนะไอ้ตะลิงปิงเนี่ยหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
มีอยู่ถ้วยเดียวนี่เหรอ
มีมีอยู่ถ้วยเดียวแล้วพี่เนาะอืม
ใส่ถ้วยจะถุงนะเป๊ะ
ใส่ชามใส่ชาม
นี่นะฮะสำหรับร้าน
เอาไปเลย
ป้าแดงนะ เป็นแบบนี้นะฮะ อยู่ติดกับถนนเลยแหละ ง่าย ๆ หาง่ายมาก
มีค่ะจับบัตรคิวเลยจ้า
จับบัตรคิวนะฮะ
จ้าไม่รู้ว่าแซ่บหรือเปล่าจ้า
จ้า
จ้า
ไม่หมดหรอกคนกินคนเดียวไม่หมด
อันนี้
อันนี้เขาพิเศษอะไปน้องหนู
อ่ะเดี๋ยวเราส่งท้ายกันด้วยตัวยำกระท้อนตัวนี้นะฮะ ง่ายๆฮะ ก็กระท้อนกับมะม่วงเบาเท่านั้นเอง แต่ในสูตรของของเครื่องปรุงต่างๆ นี่คือ แล้วแต่เลย หลักๆก็ใช้น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บเยอะมาก
ใช่
กุ้งวันละสิบโลนี่ ถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ยสิบโล แต่เอามาก็ไม่ได้ใช้งานได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องต้องมาแยกต้องมาคัดไหม
ต้องมาคัดก่อนื
อ ม
มันจะมีพวกเศษหอยพวกอะไร
มีอยู่แล้วใช่ไหมพี่เศษหอยเศษกั้งเล็ก
ใช่
ๆ น้อยๆเนาะแต่จริงๆมันกินได้นะ
ใช่ ทำได้แต่เออบางทีมันมีเศษหอยมันกลัวมันไอ้นี่ไง
อ๋อ มันไอเปลือกมันอะเนาะ
เปลือกหอย
อ๋ออืมนี่
มา
อันนี้เป็นแบบอะไร อันนี้
ปลาร้าครับตัวนี้
อ๋อปลาร้าอ๋อปลาร้า
เดี๋ยวนะ
อ๋อเมื่อสักครู่ผมไม่ได้สั่ง
เอาหวาน
ไม่ได้ใส่ปลาร้าก็เลยก็เลยข้ามตรงนั้นไป
อ๋อมีนี่แล้วค่ะปลาร้อนนะคะเผ็ดเผ็ดหนึ่งนะคะ
โอ้ย
มะม่วง
เอาเถอะฮะ ถือว่าคุ้มแล้วแหละร้อยหนึ่งเนี่ย
แยกเหรอคะ
คุ้มทั้งลูกค้า
ปลาหวานด้วยไหม
กิน
ปลาร้า
คนเดียวไม่หมดแน่นอน
แยกอ๋อเดี๋ยวก็เอาไปแล้วหนูไปกุ้งเองนะถูกไหมมันไม่ใช่กุ้งเองนะแยก
โอเคฮะสำหรับใครที่อยากจะมาชิมนะครับ ก็มาที่ร้านป้าแดงได้นะฮะไม่เจอป้าแดงก็เจอพี่เตี้ยนี่แหละ ช่วยกันยำอยู่สองคนแม่ลูกนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ไปกะปอตัวจริงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมแวะเวียนมาชิมร้านป้าแดงกับพี่เตี้ยนะครับ อยู่ที่ชลบุรีนะอ่างศิลาติดกับโกอันเปิดทุกวันไหมพี่เตี้ย
เปิดทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีครับ
นอกจากว่ามีธุระจริงๆเนาะอ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ